Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปยกเหมือนเดิมนะครับผม เกมนี้เราจะพา Florentino เรามาอยู่ในโหมด COV กันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ติด COV นะครับผมแรงไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเจอแต่อะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ยขอโทษเดี๋ยวมาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ไม่เปิดโอกาสให้พูดเลย แล้วมันกดดีซะด้วยไงเฮ้ยใจเย็นนี่เฮ้ย ต้นเกมไอ้หนุ่ม มันต้นเกมเองนะ แม่งเอ้ยเดินเร็วเอามันด้วงเอาเลือดกูเจ็บป่ะเพื่อนฮัลโหล ไม่ work นะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะถ้าเจอแบบเรียวม้าแบบพิวๆนะครับผม แม่งตอดแล้วก็หนีตอดแล้วก็หนีนะครับ ยังไม่เวล4ก็จะเล่นยากนิดนึงนะ ทีมผมโดน first blood ไปแล้วป่ะ ลิเลียน่า skin นี้นี่ เอฟเฟกต์อลังการจัดนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ main เราไง เรามัน main fighter นะครับผม เฮ้ย ดูมันทำดูมันทำเฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอกลับบ้านก่อนนะโหล เล่นยากแล้วผมอะเกมเนี้ยโอ้โหแม่งกดผมขนาดนี้ แต่ว่า ไม่กลับครับผมรอ creep รอ creep ถ้าเสีย creep ไปนี่จนจัดเลยนะ พยายามอย่าเสีย creep นะครับผม โอเคครับเราไม่ต้องกลับบ้านเลือดเราก็เกือบเต็มแล้วครับตอนนี้เราก็กลับไปเติมเพื่อนได้แล้ว กูเจอแม่งอีกแล้ว เฮ้ยดวงไปแล้ว ยังไงจังหวะนี้ ตอนนี้เวล4แล้วครับทำทรงไปก่อนนะครับผมว่า ulti เฮ้ยโดนขัดชิบหายแล้วโอ้โห เฮ้ย โอ้โหมัน stun อะไรขนาดนั้นวะ โอ้โห เมื่อกี้ผมโดนอะไรวะ เฮ้ย เกมแม่งสุดยอด สุดยอดครับผม เมื่อกี้ผมน่าจะโดนไอ้นี่นะ อะไรวะ โดนหยานยกก่อนนะครับผมแล้วผมกด ulti พอดีนะแล้วก็โดนหยานยกนะ แล้วก็โดน เลียวมะแทงเข้ามาอีกทีครับแล้วก็โดนลิเลียน่าอีกทีนึงนะ ผมว่าแล้วผมไม่ได้ขยับเลือดผมแม่งหมดหลอดโคตรไวโอ้โห stun อย่างเยอะแล้วดูทีมตรงข้ามแม่งมีแต่ซีซีแวนก็ stun โอ้โหตีมี่แม่งก็ stun ทุกตัวโอ้โห แต่กูเอาแวนก่อนแล้วกันตรงนี้ฟิกเหรอ มาดิ ขอแวนทั้งตัวนะครับผมโฟกัสแวนนะครับโฟกัส carry ครับผมเกมนี้ ไปไหนเจอโหมันจุกเลยถอยก่อนครับผมโอ้โห stun โอ้โหกูโดนลูกบอลอีกแล้ว โอ้โห ลิเลียน่าแม่ง 6-0 แล้วโอ้โห เกิดจัดเลยนะเราอะ ยังไงด้วงโอ้โหเข้าไปตายโอ้โหลิเลียน่า 7-0 เข้าไปแล้วโอ้โห งานยากแล้วครับผมโอ้โหต้องขึ้นทอยก่อนแล้วว่ะ ขนาดผมออกเกาะสะท้อนขึ้นมาก่อนนะแต่เกมมันตามเกินว่ะ ยังไงวะ มาดูสตันโคตรนาน เอาตีมี่ก่อนแล้วกันชุบเหรอเดี๋ยว ตอนนี้หาจังหวะครับอันติเข้ากำหม่อมมาครับจังหวะนี้มาดิ ยังไงได้มาหนึ่งตัวนะครับผมไม่โหแวนมันอยู่ฝั่งนู้นว่ะแวนแม่งฟรีว่ะถอยก่อนเพื่อนถอยเดี๋ยว โอ้สกอร์แม่ง10-20โอ้โหแวนแม่ง triple kill อีกโอ้โห โอ้โหเกิดจัดเลยนะเราอะ เกมนี้ผมโฟกัสแวนอย่างเดียวพอว่ะ ถ้าไม่มีแวนทีมเราน่าจะเล่นง่ายนะ โดนดวงเสิร์ฟนะครับผม สวย แวนแม่งฟรีเกินตีมี่แม่งเลี้ยงดีจัด โอ้โห แล้วลิเลียน่าแม่งอย่างเอาเลยไงแม่งรวยและแม่งโคตรแรงนะครับผม เราไม่มีกันเวทนี่โอ้โหเป็นปุ๋ยได้นะโดน combo นะครับ เพราะฉะนั้นเคลียร์เสร็จเราก็ต้องถอยก่อนนะ เผื่อเขาจะมาปิดเรานะโอเคครับเขาอยู่กลางนะ เราก็ ฟาร์มไปก่อนครับผม boost ตังคืนก่อนนะโอ้โหไม่ไหวว่ะ stun 5ตัวโอ้โห เล่นยังไงครับเนี่ย โอ้โหผมพยายามแบบหาจังหวะแบบ ulti ดีๆแม่ง ulti ไม่โดนเลยเฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่ไม่โดนจังหวะที่ผมกด ulti ทีมตรงข้ามมันปล่อย skill มาแล้วมัน stun เราพอดีเว้ย แล้วแม่ง stun 5ตัวเอาคิดดูกัน ลอยทีมี่ก่อนแล้วกันเนี่ยแม่ง ไปไหนเอาแวนก่อนเลยแวน พุ่งกลับมาหาตัวนี้ทำไมโอเคครับได้2ครับผมสวย โอเคครับได้2ตัวนี้มาก็ค่อนข้างจะดีนะเล่นง่ายนะ เดี๋ยวดวงผมเสิร์ฟไปลมไปก่อนนะครับผมเช็คพุ่มไปนะครับ เรารอแบบจังหวะ2นะ เข้าจังหวะแรกโดนขัดอันติว่ะ รอบ้างนี้ลองรอบ้างนี้ เยอะๆจ้ามันกระโดดมาแล้วมันฟิกมาเลยอะโอ้โหมันกะเอาชุดเดียวหายเลยอะเนี่ย โอ้โห มันรู้ว่าเรายังไม่มีกันเวทใหญ่นะมันก็เลยกระโดดใส่เราเลยนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้นี่น่าจะเป็นนะ COV ก็น่าจะเป็นกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ น่าจะตึงนะตึงทุกคนนะครับผม COV แต่ถ้ากดแรงนี่ก็ตึงเหมือนกันครับแต่ตึงคนละแบบนะ อันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็น main หลักของตัวเองอยู่แล้วนะครับมันก็จะโหดๆอยู่แล้วนะ เฮ้ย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 ถอยก็โอ้โหชิบหายแล้วได้อยู่ได้อยู่รอดอยู่นะครับกิลเดอร์รอดอยู่นะ5ตัวนะครับตรงกลางตอนนี้ เข้าก็ต้องระวังนะครับ มัวไม่ได้นะ ต้องรอกิลเดอร์เปิด stun ไปก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยเข้านะ ไม่งั้นนี่เข้าไปแบบยืนเอ๋อเลยอะ ไม่ได้ทำอะไรแล้ว stun นานนะครับผมออกรองเท้าเกาะ ดูดิโอ้โหแค่ตีมี่ตัวเดียวผมก็ stun โคตรนานจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วครับผม โอ้โหกูโดนอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย ผมว่าผมต้อง ulti ได้ชัวร์ช็อตเมื่อกี้ ไม่ได้เฮ้ยโอ้โหแม่ง stun นานชิบหายอย่างน้อยเราก็ได้ดาบกัน damage ขึ้นมาก่อนแล้วว่าชิ้นหนึ่งเว้ยโอ้โห โอ้โหโจ๊ก ปัจจวด ลิเลน่าแม่งโคตรเอาเลยวะ แม่งเม็ดส้มป่ะวะโอ้โหแม่งเล่นดีจัดเล่นดีจัดเลยอะ โป๊กทีนี่แม่งเลือดแทบครึ่งหลอดอะโป๊กทีอะโอ้โห ยิ่งให้โดนลูกบอลด้วยละบังเอ้ยรู้เหลือง ยังไงครับกลาง เอาไม่ได้นะเราก็ ไปฟาร์มก่อนนะครับผมหาตังก่อนนะโอ้โหไม่ไหวว่ะ มันเกิดไปโอ้โห ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับผมเกมตามก็เราต้องหาตังค์ไปก่อนนะครับเราอย่าไปรีบนะ เพราะว่าถ้ารีบมากนี่เราอาจจะโดนสวนจบบ้านได้เลยนะครับผม พยายามดัน wave สูงสูงสู้ไว้ก่อนนะ ตรงกลาง4ตัวนะครับผม เหมือนจะเทมาข้างบนแล้วหรือเปล่า หายแล้วนะ ถอยอยู่กลางโอเคลิเลียน่ามานะครับผมเราก็ต้องกลับไปช่วยเพื่อนนะ แต่ว่าเพื่อนจะเอาหรือเปล่านะครับผมอ้อมมาปิดอยู่นะ ยังไง เล่นไหม ผมว่ามันน่าจะตี dark ว่ะ หายหมดเลย ไม่จะตี dark นะ โอ้มันจะล่อ2 buff อ่ะ โอ้โหแล้วกูโดน stun อีกอะ ไปแล้วครับดวงผมไปแล้วแล้วผมตามดวงไปนะครับจังหวะนี้แต่ดวงปิดมันได้นะครับจังหวะนี้ยังไงครับผม ulti กูโดนขาดอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้เซ็งว่ะ อะไรวะ เฮ้ย <laughs> โอ้โห ผมไม่รู้บทคำจะพูดเลยอะผมยังไม่ได้ใช้อันติเลยตั้งแต่ผมเล่นมาต้นเกมอะ อะไรวะ อันติยังไม่ได้ใช้สักรอบเลยว่ะเพื่อน <laughs> เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมไอช็อตเมื่อกี้ คือผมกล่าวว่าถ้าผม ulti โดนเนี่ยผมจะพอแบบลำสวนได้บ้างนะ มันไม่ได้ขยับเลยอะจนผมตายอะคิดดูดิ โอ้โห หล่อเลียวยังบอก stun เยอะ <laughs> ผมโดนขัดทุกรอบอ่ะ โอ้โหเริ่มท้อแล้วกูถอด ไม่เจอตัวจับ อุตส่าห์แบบไม่เจอแบบตัวจับแล้วนะ อ๋อมาเจอซีซี ซีผมก็ไม่ได้กลัวนะแต่มัน ขัดกันเกินไปอ่ะบางทีอ่ะ โอ้โหมันต่อคอมโบกันโป๊กปักโป๊กปักโอ้โห สังเกตดีหลอดสตาร์บนหัวผมนี่แม่งวิ่งแบบปื้อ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 เดี๋ยวมันไปหยุดเลยจนผมตายอ่ะ มาวะกูได้ทอยแล้วเอาเว้ย ออกก่อเกิดแม่งก่อนเลยกัน เกมแม่งตามเกินว่ะ ข้างบนผมแตกไปได้2ตัว จังหวะนี้เราก็ยืนรอนะครับผมรอเคลียร์คีปอย่างเดียวนะยังไม่ต้องไปบวกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เอก สจวตพี่เอกเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วงามาแล้วงาทัวร์ลงแล้วช่วยครับผมจังหวะนี้มาแล้วครับปาดอกเข้าหัวไปเจ้ามันไม่ตายแล้วครับเอ้ยมาเลยครับผมแต่อันติยังอยู่นะครับแต่โอ้โห 4-1 ไม่ไหวว่ะจะบอกว่า 4-1 ไหวหรือเปล่าแต่ไม่ไหวว่ะโอ้โห พี่จวดผมไปล่างนู่นแล้วนะครับผมโอ้โห ไอเราก็อุตส่าห์หวังดีแต่ไม่เป็นไรครับเรา save carry ไว้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผม carry เราไม่ตายก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับแต่ว่าเงินแม่งห่างจัดว่ะเมื่อกี้ โอ้โห ห่างกันประมาณ 2-3 พันอ่ะ รอของอีกหน่อยน่าจะไหวว่ะ เดี๋ยวผมจะออกเป็นหมัดเฮอร์คิวลิสนะครับผม ถุงมือ เอาแล้วไงครับรอเลี้ยวยังไงด้วงก็โดดเข้าไปจังหวะนี้แวนยังไงแวนสวยได้แวนครับโอ้โหพี่จวดเอาว่ะเยเค เอาชาดโอ้โหพี่จวดผมมาแล้วว่ะเฮ้ย แล้วเลี้ยวมามันมาอะไรตรงนี้นะ ไปไหนครับฮัลโหลไปไหนครับเคลียร์คีปก่อนดีกว่านะครับผมป้อมสำคัญกว่านะครับจะไปไล่มันนะมันล่อซื้อเรานะครับ เกมมันชนะกันที่ป้อมนะครับผมถ้าป้อมล่างแตกนี่เราจะเจอ mega creep นะครับไอตัวใหญ่นะครับผม ลำสะดุดต้องเลโซน่าหน่อยละ อะไรวะ ผมไม่ค่อย get มาเฮ้ยอะไรวะลำสะดุดเลโซน่า เลโซน่านี่มันคุ้นๆอยู่นะ ลำสะดุด อะไรวะ ช่างมันเถอะครับผมไปสงสัยทำไมวะ ตอนนี้เราโฟกัสเกมก่อนนะครับผม ผมต้องโฟกัส carry นะครับแวนเท่านั้นนะครับผมตัวอื่นช่างมันนะครับ ขอแค่จ้วง carry ได้ก็ถือว่าทีมเราจะเล่นง่ายนะ แต่ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ดวงนะครับดวงมันโป๊กไงตัวผมไม่ใช่ตัวโป๊กนะครับผมตัวผมมันตัวแบบตัวค้ำไงตัวไหล ออมหลังครับผมเพื่อนบวกกันแล้วจังหวะนี้แล้วผมมาแล้วสวัสดีครับอันติเข้าหัวไปแล้วจังหวะนี้มาลำดอกอยู่ไหนเอาจะเฮ้ยแล้วมันไม่โดดโอ้มันไม่ตีไปอ่ะอ้าว อ้าว อ้าว เฮ้ยทำไมมันไม่พุ่งไปอ่ะ โอ้ จบแล้วลูกพี่ เหมือนเมื่อกี้ผมจะกด ตีปกติเร็วไปหรือเปล่าวะ น่าจะกดปกติเร็วไปนะมันเลยแบบ skill 2รัวๆนะครับผมแต่ว่า skill 1ไม่ติดนะครับแต่ตอนนี้ช่วยผมด้วยครับป้อมบนมันมาแล้วครับเพื่อน Help me Help me มาจะเอาป้อมบนมันได้แล้วแต่ผมมาแล้วครับผมเอา ulti โดนกูได้ลามแล้วจังหวะเนี้ยได้มา1ครับผมมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับ creep ม่วงนะอันตรายนะ เฮ้ยมันเยอะว่ะ เดี๋ยวมันเยอะเดี๋ยวรอ ulti ก่อนนะครับ ulti แต่ว่ามันถอยครับผมแต่ว่าดวงผมไปนู่นแล้วครับผม อ้าวสวยเลยยังไงจังหวะนี้ flicker เข้าหัวไม่ให้กลับครับผม มาดิครับ ได้มา1ตัวเฮ้ยจะให้แวมมันมาไงวะเนี่ย โอ้โหมันเลี้ยวม้ามันกลับไปได้ว่ะ โอ้โหคีบม่วงชิบหายแล้วป้อมบนกูไปแล้ว เฮ้ยกลางเพื่อนอันเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกิลเดอร์ โอ้กิลเดอร์แม่งไปนู่นแล้ว จังหวะนี้ต้องช่วยกันนะครับผมไปดิ สวยได้แวนมาแล้วนะครับผมขอโทษที่มาช้าว่ะพอดีว่าจะเคลียร์ creep ก่อนว่ะเพราะว่า creep ม่วงมันอันตรายว่ะเพื่อนมันสามารถตีป้อมเราได้เลยนะเฮ้ย แต่ว่ากิลเดอร์เขาน่าจะมั่นใจนะ คือผมไม่ได้เชื่อใจเขาไงเมื่อกี้ขอโทษว่ะเพื่อนเอาใหม่ บือไปก่อนเอาใหม่ เฮ้ยใจเย็นดิ ตายอีกแล้วมั้งน่ะ ถอยมาก่อนเดี๋ยว กูหมั่นไส้ตัวนี้ว่ะ สตันกูตั้งแต่ต้นเกมละ มาดิ เฮ้ยจะโอ้โหว่าแล้วพลาดแล้วถ้าปลาดอกว่าอย่างนี้พลาดแล้ว โอ้โหไม่โดนด้วยปลาดอกเขียวหูแม่งปลาไปหาเลี้ยวมะโอ้โหหนังไม่ปอซื้อเขียวทำไมกูไม่ขายเกาะเกิด ห้ามเสียก๊อตว่ะ เสียก๊อตไม่ได้เนี่ย โอ้โหแม่งตึงชิบหายเลยว่ะ ทำไมCOV มันตึงแบบนี้วะเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งบวกกันนะเพื่อนเราเคลียร์ป้อมกลางเอ้ยไม่ใช่เคลียร์ wave กลางก่อนนะจังหวะนี้ โอ้ mega creep มันมาแล้วตอนนี้เหลือป้อมล่างป้อมเดียวนะป้อมนอก ถ้าป้อมล่างแตกนี่บันเทิงนะครับผม เดี๋ยวผมเซตเคียวไว้รอก่อนนะ เฮ้ยมันเปิด dark กันแล้วว่ะ ยังไงวะผมอะ เอ้ยจะเฮ้ย แม่งกระโดดหนี เคลียร์ก่อนเคลียร์กลางก่อน เฮ้ยแล้วเพื่อนตี dark อยู่น่ะใช่ป่ะ ยังไงวะน่ะ เฮ้ย โอ้โหเหลียวมาแม่งจิ้มกูจังเลย ยังไงวะเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด มาเดี๋ยวรอมันเปิดดีกว่าเพื่อน อย่ามันกระโดดมาอย่างนี้เอ้ยเฮ้ยเอาสวยดิ โอ้โหโดนขาดอีกแล้วกูโดนขาด ulti อีกแล้วอะไรวะไม่เป็นไรครับแต่ผมยังไปอยู่เอาแวนโฟกัสแวนสวนแวนแตกครับผมมาดิ โอ้ stun อีกแล้ว โอ้โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยยังไงจวดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาติดเคียวสวย โอ้จวดเอาแล้วว่ะมาจวดซอยพี่เอกซอยไปฮัลโหลซอยตามไปแล้วฮัลโหล ไปไหนครับฟิกเกอร์ตามไปอันติเข้าหัวไปดิครับผมโอ้โหจวดเก็บหมด ตอนนี้เหลือจวดอยู่นะครับยังไงครับผมเหลือลิเลียน่านะครับทีมตรงข้าม มาแล้วลิเลียน่าจะโป๊กเข้ามาแต่ว่าอ้าวเรียบร้อยเหมือนโป๊กมาจะไม่มี skill นะครับผม อ้าวแบบนี้ จบได้หรือเปล่า จบได้หรือเปล่านะครับแวนจะเกิดว่ะ แวนจะเกิดนะครับจังหวะนี้ ยังไงแวนกับหยานจะเกิดนะครับ แต่ว่าพี่จัวผมยังอยู่ครับกิลเดอร์ผมมาแล้ว ยังไงครับจังหวะนี้โอ้โหกิลเดอร์สวยครับผมเข้าไปล็อกสวย โอ้โหจังหวะนี้ผมต้องรีบไปแล้วครับไม่รู้จะจบได้หรือเปล่านะครับผม ยังไงใส่กันอยู่อ้าว ก็จบได้นะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับ โอ้โหแม่งตึงทิพหาย เกมนี้ผมบอกเลยว่าผมหัวร้อนจัดเลยอะ แม่งไม่ได้ลำเลยว่ะ อันติไม่ได้เลยอะแม่งขัดผมทุกรอบอะ โอ้โหเข้าไฟทีไรแม่งสตันแบบ ประมาณแบบ3 วิ 5 วิประมาณ5 วิได้ผมตายพอดีอะ5 วิอะ <laughs> โอ้โหไอช็อตตรงไอ้ Dark Slayer ข้างบนโอ้ยแม่ง ผมอุตส่าห์แบบ ulti แม่ง stun แบบไม่ให้ผมขยับโอ้โห ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Florentino ในโหมด COV นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับสำหรับวาจาใดไม่สุภาพผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊กกู